สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกันจะพาเด็กๆนะคะ มาวาดภาพ นะคะ วาดภาพของครูกันวันนี้ เด็กๆดูให้ดีๆนะคะ ครูกันจะวาดไปแล้วก็เล่าไปนะคะให้เด็กๆดูนะคะ หลังจากที่ครูกันวาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมีงานทำนะคะ มีผลงานทำด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมเลย ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ มาดูครูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ มีเกาะอยู่เกาะหนึ่ง อ่า มีเกาะอยู่เกาะหนึ่ง นี่เกาะใหญ่เลย อยู่กลางทะเลมหาสมุทรเลยนะคะ แล้วก็มีสองคนพี่น้องนะคะ มีสองคนพี่น้อง หลงมาอยู่บนเกาะนี้สองคน มีพี่กับน้องหลงมาอยู่บนเกาะนี้ สองคนพี่น้องหลงมาอยู่บนเกาะ ทีนี้สองคนพี่น้องก็คุยกันว่าพี่เราหลงมาอยู่เกาะนี้แล้วเนี่ย บ้านเราก็ยังไม่มีจะอยู่เลย จะทำยังไงดีนะพี่ พี่ก็เลยบอกว่าเราก็สร้างบ้านสิน้อง อ่า พี่ก็เลยบอกว่าจริงเอ่อพี่ก็บอกว่าเราสร้างบ้านสิน้อง น้องก็บอกจริงๆพี่ เราน่าจะสร้างบ้านอยู่กันนะ ว่าแล้วพี่ก็บอกว่า พี่ขอไปสร้างก่อนนะ สร้างบ้านอยู่ก่อนนะ พี่ก็เลยไปสร้างบ้านอยู่ น้องก็เลยบอกโอ้โหพี่เก่งจังเลย หนูก็อยากสร้างอยู่ส่วนตัวของหนูบ้าง เราสร้างกันคนละหลังเลยนะพี่ พี่ก็บอกว่าได้ได้ได้อ่าว่าแล้วน้องก็เลยมาสร้างบ้านของตัวเองอีกหนึ่งหลัง อ่าน้องมาสร้างบ้านอีกหนึ่งหลัง พี่ก็เลยคุยกับบอกว่า เอ๊ะเรามีบ้าน คนละหลังแล้ว แต่บ้านของเราเนี่ยมันเตี้ยไป เราสร้างเป็นสองชั้นดีไหม เผื่อพายุมาหรือฝนตกมา น้ำจะน้ำท่วมเกาะเราก็ยังจะอยู่บนชั้นที่สองได้ ดีไหม น้องก็เลยบอกว่าดีดีดีพี่พี่ก็เลยบอกว่างั้นพี่เริ่มสร้างของพี่ก่อนเลยนะ ว่าแล้วพี่ก็เลยสร้างสร้างบ้านสองชั้นของตัวเอง นะคะอ่ะของพี่เสร็จแล้ว น้องก็เลยบอกว่าหนูก็จะสร้างของหนูบ้าง ว่าแล้วน้องก็มาสร้าง อของตัวเองบ้าง นะคะ สร้างบ้านสองชั้นของตัวเองบ้างอ่าสร้างเสร็จแล้ว พี่พี่เราสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ย แต่เรายังไม่มี อะไรจะกินเลยนะ ผักผลไม้ก็ไม่มีอยู่บนเกาะเนี่ยดูสิ มีเกาะล้นๆเลย ไม่มีอะไรกินเลย แล้วเราจะจะทำยังไงดี อ้าว น้องไม่รู้อะไร เราอยู่บนเกาะเราไม่มีอะไรจะกิน เราก็ต้องปลูกขึ้นมาเองสิ เราไปหาผักผลไม้มาปลูกดีกว่า ว่าแล้วพี่ก็ไปหาต้นมะพร้าวมาหนึ่งต้นอ่า ต้นมะพร้าวมาหนึ่งต้น หามาปลูกต้นมะพร้าวหนึ่งต้นมาปลูกปลูกปลูกต้นมะพร้าว น้องก็ได้บอกว่าหนูก็จะปลูกต้นมะพร้าวเหมือนกันน้องก็ไปหาต้นมะพร้าวมาปลูกเหมือนพี่ นะคะปลูกต้นมะพร้าวเหมือนกันอ่าปลูกต้นมะพร้าว พี่บอกว่าเอ๊ะน้อง เรามีมะพร้าวอย่างเดียวเนี่ย มันน่าจะไม่ได้เลยนะ เราน่าจะปลูกอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ น้องก็เลยบอกว่าเราปลูกกล้วยเพิ่มขึ้นมาอีกได้ไหมพี่อ่าว่าเสร็จแล้วน้องก็เลยพี่ก็เลยบอกได้ได้ได้งั้นพี่ไปหากล้วยมาปลูกหาต้นกล้วยมาปลูกกันดีกว่าพี่ก็เดินเดินไปหาต้นกล้วยมาปลูกหนึ่งต้น อ่าหาต้นกล้วยมาปลูกน้องก็เลยบอกว่าหนูก็จะปลูกต้นกล้วยเหมือนกันนะคะทีนี้สองคนพี่น้องก็ปลูกต้นกล้วยเสร็จแล้วเอ๊ะพี่ต้นกล้วยอย่างมีต้นกล้วยมีต้นมะพร้าวแล้วมันยังไม่พอนะมันมีแค่นิดเดียวเอง ฉะนั้นเราไปหาอะไรมาปลูกเพิ่มดีไหม อ่าได้ เราไปหาเงาะมาปลูกเพิ่มดีไหม อ่าพี่ก็เลยบอกได้ได้เดี๋ยวพี่ไปหาต้นเงาะมาปลูกดีกว่าพี่ก็เลยไปหาต้นเงาะมาปลูกเพิ่มอีกหนึ่งต้น น้องก็เลยบอกว่าหนูก็จะไปหาต้นมะเงาะมาปลูกเหมือนกัน น้องก็ไปหาต้นเงาะมาได้หนึ่งต้นเหมือนกันปลูกต้นเงาะ นะคะเอ๊ะเรามีเงาะแล้ว เรายังไม่มีอะไรอีกนะผลไม้ อ่ะ ปลูกต้นมะละกอดีไหมเผื่อเราเอาไว้ตำส้มตำได้นะ อ่าพี่ก็เลยบอกได้ได้ได้โอ้โหดีจริงๆเลยน้องความคิดเจ๋งจริงๆเลยเราปลูกต้นมะละกอไว้ดีกว่า เผื่อเราไม่มีอะไรจะกินเราก็จะได้ตำส้มตำกินกันไงดีไหมจ๊ะอ่าดีดีมากเลยพี่สองคนพี่น้องก็ปลูกต้นไม้เสร็จแล้ว วันนี้เราเหนื่อยจังเลยพี่เราพอแค่นี้ก่อนนะอ่า เราพักกันก่อนสองคนพี่น้องก็เลยปลูกต้นมะต้นผักผลไม้ไว้เต็มเกาะเลยนะคะแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขเลยสองพี่น้องเพราะว่ามีผักผลไม้มีผลไม้เต็มเกาะไปหมดเลยนะคะ อ่าสองคนพี่น้องก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขบนเกาะนี้นะคะ เอาละค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่ามันคือภาพอะไรที่เด็กๆเห็นเนี่ยนะคะมันก็คือปูนั่นเองนะคะทีนี้ในเมื่อเด็กๆฟังครูกันเล่าเสร็จแล้วครูกันก็อยากจะเห็นผลงานของเด็กๆบ้างให้เด็กๆไปหยิบกระดาษ เอ สี่ มานะคะแล้วก็มาวาดภาพเนี้ยปูตัวเนี้ยให้ครูส่งให้ครูกันดูพร้อมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆเอาละค่ะวันนี้ครูกันก็พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย